เผยเหตุผลเอมี่ไม่ยอมอวดลูกชาย หลังแฟนๆอยากเจอหนักมาก ผ่านมา2 วันยังไม่มีใครได้เห็นโฉมหน้าลูกชายของอดีตนางงามมากความสามารถเลย งานนี้แฟนๆคนดังต่างก็ยื่นคำร้อง อยากให้เอมี่โชว์โฉมหน้าลูกชายสุดหล่อให้ดูบ้าง อยากเห็นหน้าหลานชายที่สุด ซึ่งก็ไร้สัญญาณตอบรับจากเอมี่ทำเอาประชาชีต่างงุนงง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ในขณะที่บางคนยังเป็นห่วง และตื่นเต้นอยู่ดี อยากเห็นหน้าหลาน อยากเห็นความเคลื่อนไหว แต่เอมี่กับสามีก็ไม่ได้เคลื่อนไหวแต่อย่างใด แต่ล่าสุดวันนี้ กระแตเสาวคน ภรรยาของเติ้ลตะวันจารุจินดา ได้โพสต์รูปคู่แม่เอมี่ที่หน้าตาสวยสดใสในวันหลังคลอด อ่านแคปชั่นรู้เลยว่าทำไมเอมี่ถึงยังไม่โพสต์อวดรูปลูกชาย โดยเธอได้ระบุว่ามาเยี่ยมคุณแม่ป้ายแดง ยอมรับและชื่นชมในความเก่งของนาง ตั้งแต่ตอนท้องจนถึงวันคลอด นางดูมีความสุขกับทุกโมเมนต์จริงๆ ขอให้น้อง SS นามสมมุติ แข็งแรงไวๆ ได้กลับบ้านเร็วๆนะครับ ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วจ้า งานนี้ก็คงต้องอดใจรอกันอีกไม่นาน คุณแม่เอมมี่ต้องเอาลูกชายน้อง SS มาให้ยนโฉมกันแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ